มวยคู่ที่สี่ของรายการศึกเพชรเมืองนนท์ครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าคู่คาใจมาจากจอตู้เจ็ดสีครับ พลพลพุ่มพันธุ์ม่วงครับนักชกจากแดนใต้เจอกับเทพบุตรศิษย์อุ๊อุบลหรือว่าพลังทิพย์นอสีพึ่งครับ มีเสียโชติบางแสนครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของพลพล เด็กใต้ใจเต็มครับส่วนเทพบุตรนี่ นักสู้พันข้าวเหนียวครับ กรรมการบุญพาปรากฏผลนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ครั้งแรกที่ลุมพินีครับททบห้า เทพบุตรเตะทางด้านของพลพลน่วมครับ ไปชกกันอีกทีที่ช่องเจ็ดสีครับ ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับเป็นทางด้านของพลพลชกเสร็จเป็นต่ออยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบเอ็ด ครับกรรมการชูเสมอครับ ทำให้เกิดเรื่องราวของการวิพากษ์วิจารณ์กรรมการให้คะแนนกันยกใหญ่ แล้วก็ครั้งนี้ครับกลับมาที่ลุมพินีครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ ครั้งแรกนี่ที่ลุมพินีนี่ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับครั้งที่สองไปชกที่ช่องเจ็ดสีนี่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์แล้วก็นี่ครั้งที่สามครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ ก็ตามความเหมาะสมครับ เดินเข้าหาครับทางด้านของเจ้าพลพลครับ มาซ้อมอยู่ที่ชลบุรีครับค่ายมวยพุ่มพันธุ์ม่วงฝนจางชลบุรีครับ หลังจากที่แพ้เทพบุตรที่ลุมพินีก็ไปเอาชนะปรากัดปอพินพัฒน์ แล้วก็เสมอกับเทพบุตรมาครับส่วนเทพบุตรก็กลับมาภาคนี้ครับชนะพลพลชนะนอกยกสองมนขาวครับล่าสุดเสมอพลพลครับ ตีขวาครับ ยกที่ สามครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์แดง สามสอง ครับ อยู่ที่พลพลนะครับมองอนาคตครับแฟนมวย มองว่า ยกสี่ยกห้าต้องตีน่วมอ้าวแข้งขวาถีบถีบขวาถีบซ้าย เป็นมวยจุกจิกชกยากนะครับทางด้านของพลังทิพย์อาจเจอแข้งขวาครับ ตีเข่าซ้ายครับ พยายามจะสอดในครับพลพลครับช่วงสอดไม่ได้ก็กระทุ้งไปก่อนเพียงแต่ว่าความถนัดถนีในการแทงอาจจะน้อยครับ เวลาจับไม่ได้อย่างที่ใจคิด แข้งขวาไปคืนด้วยซ้ายครับ ฝันศอกซ้ายครับอือหือนี่ครับ ไอ้ไฟที่แล้วไม่ค่อยเห็นศอกครับเทพบุตรแต่ไฟนี้ศอกเริ่มทำงานครับ เดินต่อครับพลพลแข้งขวาไป แทงเข่าซ้ายครับขวางด้วยขวาครับเจอเข่าขวา เด้งตีซ้ายครับทางด้านของเจ้าพลพลครับ แข้งซ้ายของเทพบุตรเสียบซ้ายไว้ครับเทพบุตรพลพลแทงเข่าซ้ายแข้งขวาครับแม่จะจะเตะไม่เข้าครับ โดนยกบางครับตีเข่าซ้ายไป แล้วก็ขวางด้วยขวาครับเทพบุตร ลุยต่อครับ ลูกศิษย์ของพันตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับ มีอัดฉีดหลายกำปั้นและไฟนี้โอ้โหเด้งตีขวา พยายามจะเด้งตีครับแต่ว่าพลพลก็ขวางเอาเสียบขวาไว้ เอาเด้งตีขวาครับพลพล หมดยกที่สามครับ นี่ครับออกลูก action ไปเลย ยกที่สี่ปล่อยตัวมาครับ ตลาดหลักทรัพย์สิบเก้านะครับข้ามฝั่งไปอยู่ที่พลังทิพย์แล้วครับโอ้โหกระทุ้งซ้ายครับ ขวางไว้ขวางไว้ครับ พลพลตีเข่าขวาครับพลังทิพย์ตั้งแขนแทงเข่าขวาวางแข้งซ้ายครับ ตีซ้ายครับพลพล เนี่ยครับฟังเสียงเชียร์ก็รู้แล้วครับว่าใครต่อใครรองครับ แฟนคลับของผมทางบ้าน เดินต่อครับถีบขวาไว้แข้งซ้ายของพลังทิพย์ ถีบขวาตั้งแม่ตั้งข่าวเจอเข่าขวาของพลพล ขวางไว้เสียบซ้ายครับ พยายามจะตีขวาครับแม่ตีไม่เข้าครับเจอเข่าซ้ายของพลังทิพย์คือเขายกบังไม่หมดแหละครับเนี่ยครับก็ผ่อนหนักเป็นเบามีศอกมาเสริมครับอือหือ แทงขวาครับ ล็อกรัดตีเข่าขวาครับพลพล เบียดคันเร่งแล้วนะครับตอนนี้ มีเท่าไหร่ต้องเหยียบให้มิดแล้วครับเดินลุยต่อครับพลังทิพย์ถีบขวาไว้ถีบขวาไว้ครับ เสียบซ้ายเสียบซ้ายแล้วตั้งขาครับ เด้งตีซ้ายครับพลพล พลพลตีขวาครับตีขวาครับพลพลครับพลังทิพย์ซ้ายพลพลไปซ้ายครับ กรรมการไม่ซ้ายไม่ขวาแล้วครับแยกมาก่อน ลุยต่อโอ้โหแข้งซ้ายครับพลพลตีเข่าฟันศอกขวามาครับพลังทิพย์แทงเข่าขวา ฟันศอกครับแล้วก็แทงซ้ายครับ ถีบขวาไว้ พยายามจะตีโค้งๆนะครับแต่ว่าเขายกบังอยู่ครับพลพล ล้มไม่ล้มอ้าวล้มลงไปครับ โอ้โหเสียดายครับชาวต่างชาติน้อยไปหน่อยครับยอดก็เลยน้อยครับเก็บได้ล้านสี่ ต่างชาติอีกเพียงสี่สิบแปดคนนะครับแม่จะเสียหลักแล้วก็เสยด้วยเข่าครับพลังทิพย์หรือว่าเทพบุตรครับ ตั้งขาไว้ โอ้ตีลำบากแล้วครับพลพลครับพลังทิพย์ป้องกันครับ อาตีขวามาครับ ทำได้หมดนะครับทำได้ทำต่อเนื่องครับ ทำได้ต้องต่อเนื่องครับ เดินต่อครับแข้งซ้ายของเทพบุตรพลังทิพย์ตีเข่าซ้ายแข้งขวาครับเทพบุตรทางด้านของพลพล โอ้โห ล้มลงไปครับ ลุกขึ้นมาโอ้ ลูกช้าเลยครับ ล้มดอกนี้เอาถีบขวาไปครับเทพบุตร ตั้งขาไว้ขวางไว้ก่อนครับ ขวางกรรมการแยกครับ ถีบซ้ายครับฟันศอกครับเสียบเข่าซ้ายครับเสียบเข่าซ้ายครับ โอ้โหโชว์แล้วครับตอนนี้ทางด้านของเทพบุตร โอ้พอไปใช้สีเสื้อศิษย์อุ๊อุบลนี่สามสี่ฟอร์มหลังต้องบอกว่าเข้าตาเหลือเกินครับนี่ครับคือเก่งเก่งอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าแต่ก่อนนี่แม่ดูแล้ว ชกไปบ้างเที่ยวไปบ้างครับ มันก็เลยไม่สุดครับ แต่มีนักมวยคนหนึ่งครับที่กลัวทางด้านของเจ้าเทพบุตรเหลือเกินก็คือทางด้านของเจ้าพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยครับ แม่เหมือนงูเหลือมเจอเชือกกล้วยครับ เก่งกับใครไม่รู้แหละมาเจอเทพบุตรนี่ แย่เลยครับทางด้านของพรเสน่ห์แต่ตอนนี้พรเสน่ห์ไปเป็นครูมวยอยู่ที่สิงคโปร์แล้วครับ ยกสุดท้ายครับต่อไกลครับ ต่อไกล แปดสิบหนึ่งต้องมีครับอยู่ที่เทพบุตรศิษย์อุบลครับ อ่าแล้วก็หยุดไปเลยครับ แต่ด้านของพลพลครับเจอแข้งนี้แล้วหยุดเลยครับ เต็มที่แล้วครับนักมวย ออกมาเต้นแล้วครับ รอเวลาทั้งคู่ครับ พยายามเร่งคือพลพลเองก็อยากจะเร่งให้หมดยกเร็วๆครับ มันเขินนะครับ โอ้วันนี้นี่ ทีมงานพุ่มพันธุ์ม่วงของผู้กำกับบางคล้าฉะเชิงเทราครับ แม่กระเป๋าแฟบไปตามๆกันครับ แฟนมวยก็ไม่ว่าอะไรแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับ ก็เต็มที่แล้วครับในเรื่องของเกมครับ ต่างคนก็ต่างเต็มที่แล้วครับแพ้ชนะก็เป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ หัวอกเดียวกันอยู่แล้วครับนักมวยครับ กรรมการบุญพาปรากฏผลครับรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่ทางด้านของเทพบุตรศิษย์อุบลครับ หรือว่าพลังทิพย์นอสีพึ่งเดิมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน พลพลพุ่มพันธุ์ม่วงไปแบบหายสงสัยครับจะว่าไปแล้วมวยคู่นี้ก็ชกกันที่น้ำหนักนะครับใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ